เปิด สิบห้า ภาพเบลล่าราณียอมรับเลยว่า ตั้งแต่โสดเธอสวยขึ้นมากเลยจ้า ผู้หญิงอะไรยิ่งมองยิ่งสวยจ้าสำหรับเบลล่าราณีแคมเปญเป็นนักแสดงชาวไทย สังกัดสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามได้รับฉายาว่าเป็นนางเอกสามร้อยล้าน เป็นที่รู้จักกับบทบาทกองแก้ว จากละครชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพ เรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์และบทบาทแม่หญิงการะเกดเกศสุราง จากบุพเพสันนิวาสล่าสุดทางด้านของเบลล่าราณีก็ได้ปรากฏตัวครั้งแรกในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในละครเรื่องรอยมารและแสดงภาพยนตร์เป็นครั้งแรกในมึงกูเพื่อนกันจนวันตาย แต่ก็ยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก และในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ราณีได้รับบทนำเป็นครั้งแรกในละครเรื่องพรพรหมหมออลเวงคู่กับปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ รับบทเป็นตันหยงหญิงสาวที่ต้องมาสลับร่างสลับวิญญาณ กับน้องเมย์เด็กน้อยร่างกายอ่อนแอ ซึ่งจากละครเรื่องนี้ทำให้เธอเป็นที่รู้จักมากขึ้น ในปีเดียวกันนั้นเธอแสดงละครชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพ เรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์ร่วมกับจิรายุตั้งศรีสุขที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธอ โดยเธอได้รับรางวัลดาราเดลี่เดอะเกตโดยเธอได้รับรางวัลดาราเดลี่เดอะเกตอวอร์ดในสาขาดาวรุ่งหญิงที่สุดแห่งปีจากการโหวตของชาวไทย และวันนี้ทีมงานของเราก็ได้รวบรวม สิบห้า ภาพของเบลล่าราณีมาให้ได้ชมกันแต่ละภาพบอกเลยว่าสวยออร่าพุ่งมากที่สุดและที่สำคัญเธอโสดอีกด้วยจ้า สำหรับเนื้อหาสาระก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ